สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดลาบปลาดุกต้มครับก่อนอื่นก็ต้องไปหาปลาก่อนครับนี่แหละครับปลาดุก
เอา ล่ะครับ
บ่อหลังบ้านจ่านาจครับผม ได้แล้วครับปลาดุกครับ อ่านะครับได้แล้วปลาดุกโอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะครับนี่
นี่แหละครับปลาดุกครับ
ปลาดุกครับปลาดุกตัวใหญ่ๆครับผมบ่อหลังบ้านครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่
หลังจากได้ปลาดุกแล้วเตรียมปลาเรียบร้อยครับบัดนี้ก็ไม่ขั้นตอนในการต้มน้ำครับ ขั้นตอนในการต้มน้ำเพื่อจะต้มปลาดุกครับผม บ้านเขาเอิ้นต้มหม้อปลาร้านั่นแหละครับ นะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาร้านัวๆลงไปครับ เป็นหยังค่อยต้ม หม้อปลาร้าต้มเอาครับขี้คร้านย่างครับขี้คร้านก่อไฟ
ต้มปลาร้า
มะขามเปียกครับพี่น้อง ขามเปียกกับใบมะกรูด ใบมะกรูดเสร็จก็ตามด้วยตะไคร้ครับผม นี่แหละครับ เหลือยังอีกบัดนี้เกลือครับผมใส่เล็กน้อยครับใส่หลายก็เข้มโพดครับ ใส่พอดีๆนะครับกะเอาครับ นี่แหละครับ ต้มไปรอน้ำเดือดครับ พอน้ำเดือดฟดปุ๊กปุ๊กปุ๊กแล้วก็เอาปลาใส่ครับผม ปลาที่เราหามาเมื่อกี้ครับเอามาใส่หม้อครับ นี่แหละครับบัดนี้ก็รอ รอให้ปลาสุกครับ ทิ้งไว้สักระยะมันก็ได้ฟดบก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 อย่างซี่แหละครับโอ้ปลาสุกแล้วครับ สังเกตดีๆนะครับเนื้อมันก็เริ่มยุ่ยนะครับคอมันเริ่มหักครับ นี่แหละครับมันสุกแล้วครับ ตักใส่ถ้วยครับ ตักใส่ถ้วยเอาเอาน้ำจักหน่อยหนึ่งครับ ครับเอาน้ำไว้ตะข้นลาบครับ เป็นลาบน้ำนะครับบ่แม่นลาบเหนียวครับผม เพราะว่าเป็นปลาดุกต้มครับ นะครับ พอได้แล้วก็เตรียมเสร็จแล้วก็ ไปครับไปเฮ็ดลาบกันครับ นี่แหละครับปลาดุกแล้วก็ เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ครับก็บ่มีหยังครับมีพริก หอม กระเทียมผักชีนะครับผักแขวเลื่อย บักนาวครับน้ำปลาผงชูรสหลังจากนั้นก็ นะครับแกะปลาเสร็จก็มาตำโปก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 ครับตำปลาครับตำให้มันแหลกครับ บ่ต้องฟักครับตำเอาครับ แบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งมันบ่มีก้างครับนี่นะครับเสร็จแล้วก็พริกป่นครับ พริกป่นเสร็จก็หอมตะไคร้หอมกระเทียมครับ หอมกระเทียมหลังจากนั้นก็เป็นผักชีผักแขวเลื่อย ครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยบักนาวครับ บีบจวดน้ำบักนาวหลังบ้านครับ ครับน้ำปลาครับใส่พอประมาณนะครับอย่าใส่หลาย ครับพอประมาณ แล้วแต่มัก มักเค็มใส่เค็ม มักหวานใส่น้ำตาล ถ้าบ่มักใส่น้ำตาลก็ใส่ผงชูรสนี่แหละครับผงนัวครับพี่น้อง ใส่ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเพิ่นว่าครับ หลังจากนั้นก็ ข้าวคั่วครับ เอาใส่เบิดถุงโลด ใส่เบิดถุงเลยครับ เรียบร้อยก็น้ำปลาร้าแล้วครับ น้ำปลาร้านัวๆที่เราต้มไว้ครับ เออพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วก็ อ่าคูเร่คูเร่จักหน่อยหนึ่งครับ นี่แหละครับ คนให้มันเข้ากันครับ คนในครกนี่แหละครับ โอ้ กลิ่นหอมเลยล่ะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วครับ ใส่ถ้วยครับพี่น้อง ใส่ถ้วย นะครับ โอ้ ใส่ถ้วยเป็นตากินขนาดครับ
ร้อนเบี้ยวร้อนเบี้ยว
นี่แหละครับ ลาบปลาดุกต้มครับ ลาบปลาดุกต้ม โอ้ หน้าตาใช้ได้เลยครับ นะครับ หลังจากนั้นก็นี่แหละครับ ผักแกงเคียงครับ
เขาหั่นมาแบบว่าเหมือนเตรียมทำสเต็กเลยเนาะ
มี บักแตงกวาแล้วก็สตอครับ
ใช่ไหม
สตอจาก ตรังครับ อันนี้สตอจากตรังเด้อพี่น้องเด้อ
เราไม่มีที่เกี่ยวให้เหรออ๋อ
ขอบ คุณมากนะครับ ที่ส่งสตอแซ่บๆมาให้กินครับหน่วยอวบๆครับ เอามามาพี่น้องมากินนะครับครับ เอาอ้ามโอ้ยคัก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  แซ่บหลายครับ มีบักแตงกรอบๆครับแซ่บหลายครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ลาบปลาดุกต้มต้ม